ยายเอาม่วงมาแตะให้ยายฟันไว้อีกเด้อเด้อ บักม่วงก็บ่มีราคา โลละห้าบาท บ่มีคนเขามาซอยเหลือเลย ไปก็บ่ได้บักม่วง ปุ๋ยก็แพงยาก็แพงเลยสิมาทำน้ำหมักเฮ็ดปุ๋ยใส่เอง ก็จะแล้วแพงๆ
ปุ๋ยปุ๋ยแพงหลายแล้วเฮ็ดน้ำหมัก ใส่เอาเลยว่า
เฮ็ดน้ำหมักไปใส่เอง
บ่ต้องซื้อปุ๋ยยาก
บ่มีเขาคนเขามาช่วยเหลือเลย โลละห้าบาทหนึ่ง มันสิได้ค่าปุ๋ยค่ายาคืนหยัง เจ้าของแพงๆเบิดอ่ะ ป๊าดมะม่วงเริ่มเหลืองแล้ว เหลืองอุ้ยหุยอ้ายหายแล้วจ้ะนี่ ไปเฮ็ดน้ำหมักตาล่ะเฮ็ดยายเป็นคนฟัน ฟันมันบางค่อยอัน เปื่อยง่ายเนาะ ฟันหนาหลายมันเปื่อย เอ๊ะมึง ทำน้ำหมัก มีคนเขามาช่วยเหลือยายก็เฮ็ดน้ำหมักจ้ะ เฮ็ดน้ำหมักใส่ปุ๋ยเอง
ปุ๋ยแพงก็เฮ็ดน้ำหมักเองนะ
ปุ๋ยมันก็แพงยาก็แพงยายก็บ่ได้คุ้มค่า ยาค่าปุ๋ยเลย ทำไปเรื่อยๆก่อน เฮ็ดบางๆมันค่อยแข็ง เปื่อย หนาหลายบ่เปื่อย เฮ้ยมื้อนี้ฝนสิตกอีกบ่คือร้อนแท้วะ ร้อนร้อนเลย อืม มันมุนๆหันได้น้อยๆมันก็เปื่อยดีเจ้ แหมร้อนก็ร้อนยาย โอ้มันจ่อเลิกด้วยตัวนี้เนาะ แมงอันนี้กินเลิกตัวนี้เนาะ แมงวันทองเนี่ย หน่วยใหญ่ซื้อขายบ่ได้เด้นี่เขาบ่ซื้อแมงวันทองลงมัน แมงวันก็มาตอมดีให้เฮ็ดเสียหายเบิด อยู่ในสวนก็บ่รู้จะได้เก็บทิ้งไว้ เสียหายเบิดทุกอย่าง ยังอุ้ยหุยดีว่ะ อันนี้ร้อนคัก เฮ้ยแต่ลูกใหญ่ๆนี่นี่กินมันนี่เนาะ เบิ่งเด้อปาดให้เบิ่งหั่นมันมันก็บ่กินเลิกไปได้เด้เฒ่าเขาเขาคือบ่เอาคือเลิกอยู่แหละ
เฮ้ย โอ้ยตัวเขาสินั่น
ก็เขาไปไว้หลายวันเนาะ
อืม
ไว้หลายวันมันก็สิเน่าของเขาสิบัดนี้ ผู้เขาซื้อไป เขาซื้อไปมันสิเน่า เขาเลยบ่เอากินน้อยๆก็บ่เอา
เลี้ยงงูแต่ยำแซ่บเนาะ
เออ
ผู้มักส้มนี่โอ้ยกินดีนะ
ผู้มักส้มยำแซ่บแล้ว เฮ้ย นั่นน่ะ เฮ้ยเรียบร้อยแค่ เรียกไปอาบน้ำร้อน มันบางๆขยำยำให้มัน ชิ้นเล็กๆ ชิ้นบ่เล็กว่าเปื่อยง่าย ชิ้นเล็กให้มันเปื่อยง่าย